สวัสดีนักเรียนชั้นป .สี่ ทุกคนค่ะ วันนี้นะคะกลับมาพบกับครูทรายอีกแล้วในรายวิชาคณิตศาสตร์ค่ะ วันนี้นะคะครูจะมาสอนเรื่องการหาค่าประมาณเป็นจำนวนเต็มสิบนะคะ ซึ่งเรื่องนี้จริงๆแล้วเนี่ยครูได้สอนเบื้องต้นไปแล้วในครั้งที่แล้วนะคะ วันนี้เนี่ยครูจะมาย้ำเรื่องนี้อีกครั้งหนึ่งนะคะ ในการหาค่าประมาณจำนวนเต็มสิบนะคะ ก่อนอื่นนะคะ เรามาช่วยกันหาจำนวนเต็มสิบกันหน่อยค่ะอ่า นักเรียนดูในภาพภาพนี้นะคะ ให้นักเรียนหานะคะว่ามีจำนวนเต็มสิบกี่จำนวนนะคะ ครูจะให้เวลานะคะ ลองหาเลยค่ะ เฉลยนะคะ มีทั้งหมด สี่จำนวนนั่นเอง ตอบถูกกันไหมคะ เรามาดูกันดีกว่าค่ะ ว่ามีจำนวนเต็มสิบนะคะ ตัวไหนบ้างนะคะอ่าตัวแรกเลยค่ะ ห้าร้อยห้าสิบ เห็นไหมคะ เป็นจำนวนเต็มสิบ หนึ่งพันสองร้อยสิบ นะคะอ่าตัวที่สามค่ะ เก้าร้อยเจ็ดสิบ ค่ะ และตัวสุดท้ายค่ะ ตัวที่สี่คือ ห้าพันสิบ นั่นเอง นี่ก็คือจำนวนเต็มสิบนะคะ นักเรียนลองสังเกตจำนวนอื่นๆที่ไม่ใช่นะคะ อย่างเช่น สามร้อยห้าสิบห้า เห็นไหมคะ สามร้อยห้าสิบห้า เนี่ยยังไม่เป็นจำนวนเต็มสิบนะคะ หลักหน่วยของเขายังเป็นห้าอยู่เลย เห็นไหมคะ อ่า สองร้อยห้าสิบหก ก็เหมือนกันนะคะ หลักหน่วยยังเป็นหกอยู่เลย ไม่เป็นจำนวนเต็มสิบนะคะ อ่า วันนี้เรามาต่อกันเลยค่ะ ก่อนอื่นค่ะ ลักษณะของจำนวนเต็มสิบนะคะ นักเรียนพอจะจำได้ไหมคะ ลักษณะของจำนวนเต็มสิบก็คือเป็นลักษณะจำนวนที่เป็นสิบนะคะ เพิ่มขึ้นทีละสิบไปเรื่อยๆ ยี่สิบ สามสิบ สี่สิบ ห้าสิบ หกสิบ เจ็ดสิบ แปดสิบ เก้าสิบ หนึ่งร้อย หนึ่งร้อยสิบ หนึ่งร้อยยี่สิบ หนึ่งร้อยสามสิบ จะเพิ่มไปครั้งละสิบ สิบ สิบ นะคะ เป็นจำนวนเต็มสิบนี่คือลักษณะของจำนวนเต็มสิบนะคะ อ่ะ เรามาดูการหาค่าประมาณจำนวนเต็มสิบกันนะคะ สมมติครูมีจำนวนนี้ขึ้นมานะคะ คือ สี่สิบสอง ครูอยากรู้ว่า สี่สิบสอง เนี่ยมีค่าประมาณจำนวนเต็มสิบคือเท่าใด อ่ะ นักเรียนยังจำได้ไหมคะ ขั้นตอนแรกเราต้องทำยังไงคะ เราต้องดูก่อนว่า สี่สิบสอง เนี่ยอยู่ระหว่างจำนวนเต็มสิบใด อยู่ระหว่างจำนวนเต็มสิบใด อ่า นักเรียนสังเกตที่หลักสิบตอนนี้ค่ะ คือสี่ คือสี่นะคะ ดังนั้นนะคะ สี่สิบสอง จะอยู่ระหว่างจำนวนเต็มสิบที่เป็นสี่ สี่นำหน้าก่อนก็คือ สี่สิบ นะคะ สี่สิบ และอีกจำนวนหนึ่งจาก สี่สิบ ก็จะเป็นอะไรคะ ห้าสิบ ถูกต้องไหมคะ ฉะนั้น สี่สิบสอง เนี่ยจะอยู่ระหว่างจำนวนเต็มสิบก็คือ สี่สิบ กับ ห้าสิบ นั่นเอง อ่า เมื่อเราเห็นดังนี้ปุ๊บ เราก็ไปสังเกตที่หลักหน่วย หลักหน่วยนะคะ อ่า หลักหน่วยตอนนี้ของเราเป็นเลขสอง เป็นสองนะคะ อ่า เมื่อหลักหน่วยเป็นสอง เราก็ต้องไปดูอีกว่าเราจะเลือก สี่สิบ หรือเลือก ห้าสิบ ดี เมื่อหลักหน่วยเป็นสองนะคะ จำได้ไหมคะ ถ้าหลักหน่วยเป็นหนึ่งถึงสี่ ให้เราเลือกจำนวนเต็มสิบที่อยู่ทางด้านน้อยกว่า ถ้าหลักหน่วยของเราเป็นห้าถึงเก้า ก็ให้เลือกจำนวนเต็มสิบทางด้านมากกว่า ฉะนั้นตอนนี้หลักหน่วยของเราเป็นสอง ดังนั้นค่าประมาณเป็นจำนวนเต็มสิบของ สี่สิบสอง ก็คือ สี่สิบ นั่นเองนะคะ อ่า นักเรียนพอจะจำได้ไหมคะ ลองมาดูตัวอย่างต่อไปกันค่ะ หนึ่งร้อยห้าสิบห้า ค่ะ ต้องการทำให้เป็นจำนวนเต็มสิบ หนึ่งร้อยห้าสิบห้า อ่า เราดูที่หลักสิบนะคะ ต้องการทำให้เป็นจำนวนเต็มสิบ คือหลักสิบ หลักสิบของเราตอนนี้คือห้านะคะ ห้า ฉะนั้นเริ่มต้นก็คือจะเป็นห้าคงเดิม ห้าคงเดิมก็หมายถึงเป็นหนึ่งร้อยห้าสิบ หลักหน่วยของเราเป็นศูนย์นั่นเองนะคะ หนึ่งร้อยห้าสิบ นะคะ และอีก ตัวหนึ่งก็คือ ห้า ตัวนี้เพิ่มขึ้นเป็น หกสิบ อ่า ฉะนั้น หนึ่งร้อยห้าสิบห้า เนี่ยจะอยู่ระหว่าง หนึ่งร้อยห้าสิบ กับ หนึ่งร้อยหกสิบ นะคะ หนึ่งร้อยห้าสิบ กับ หนึ่งร้อยหกสิบ คราวนี้เมื่อเรารู้แล้วเราก็ไปสังเกตที่หลักหน่วย หลักหน่วยของเราเป็นห้าค่ะ ในเมื่อหลักหน่วยของเราเป็นห้าค่ะ เราต้องไปเลือกจำนวนเต็มสิบด้านไหนคะ ด้านที่มากกว่าถูกไหมคะ ดังนั้นค่าประมาณเป็นจำนวนเต็มสิบของ หนึ่งร้อยห้าสิบห้า ก็คือ หกสิบ นั่นเอง อ่า พอจะได้ไหมคะ อ่า ดูตัวอย่างต่อไปกันค่ะ เก้าร้อยเก้าสิบแปด ค่ะ เราต้องการทำให้เป็นจำนวนเต็มสิบ อ่า ทำยังไง ก่อนอื่นตั้งคำถามเหมือนเดิมว่า อ่า เก้าร้อยเก้าสิบแปด เนี่ยอยู่ระหว่างจำนวนเต็มสิบใด อ่า ถ้าเรานึกไม่ออกว่าระหว่างจำนวนเต็มสิบใด เรามาดูที่หลักสิบกันก่อนค่ะ หลักสิบตอนนี้คือเก้าถูกไหมคะ ฉะนั้นเริ่มต้นก็จะต้องเป็นเก้าคงเดิมแล้ว หลักหน่วยของเราก็จะกลายเป็นศูนย์ ก็คือ เก้าร้อยเก้าสิบ นั่นเอง อ่า เริ่มที่ เก้าร้อยเก้าสิบ เพิ่มไปอีกสิบ ถูกไหมคะ เพราะเป็นจำนวนเต็มสิบ ก็จะได้เป็น หนึ่งพัน นั่นเอง อ่า เป็น หนึ่งพัน นั่นเองนะคะ แสดงว่า เก้าร้อยเก้าสิบแปด อยู่ระหว่าง เก้าร้อยเก้าสิบ กับ หนึ่งพัน ฉะนั้นเราจะเลือกตอบฝั่งไหนคะ ต้องมาดูที่หลักหน่วยค่ะ หลักหน่วยของเราคือ แปด อ่า เป็น แปด ปุ๊บ หลักหน่วยเป็น ห้าถึงเก้า จำได้ไหมคะ เราต้องเลือกจำนวนเต็มสิบฝั่งมากกว่า นั่นก็คือเราต้องเลือก หนึ่งพัน นั่นเอง ดังนั้นค่าประมาณเป็นจำนวนเต็มสิบของ เก้าร้อยเก้าสิบแปด ก็คือ หนึ่งพัน นั่นเองค่ะ อ่า ได้ไหมคะทุกคน มาดูตัวอย่างต่อไปค่ะ หนึ่งพันสี่ร้อยหกสิบสาม ค่ะ หนึ่งพันสี่ร้อยหกสิบสาม เราต้องการทำให้เป็นจำนวนเต็มสิบ อ่า ทำยังไง เราต้องรู้ก่อนว่า หนึ่งร้อย หนึ่งพันสี่ร้อยหกสิบสาม อยู่ระหว่างจำนวนเต็มสิบใด ถ้านึกไม่ออกให้ไปดูที่หลักสิบค่ะ หลักสิบของเราคือหกค่ะ ของเราคือหกนะคะ สิ่งที่จะเปลี่ยนแปลงไปคือตัวหน่วยด้านหลังนะคะ เริ่มต้นก็คือต้องเป็น หกสิบ ถูกไหมคะ หนึ่งพันสี่ร้อยหกสิบ นักเรียนอย่าเอา หนึ่งพันสี่ร้อย เอาออกไปนะคะ ต้องอยู่เหมือนเดิมนะคะ สิ่งที่เปลี่ยนแปลงไปก็คือหลักหน่วยตัวนี้นะคะ จะกลายเป็นศูนย์ นี่คือเริ่มต้น หกสิบ อ่า พอ หกสิบ แล้วถัดไปจาก หนึ่งพันสี่ร้อยหกสิบ ก็จะเป็น หนึ่งพันสี่ร้อยเจ็ดสิบ นั่นเอง เพราะเราเพิ่มทีละสิบ จำนวนเต็มสิบนะคะ ตอนนี้ เมื่อเราได้แบบนี้แล้วนะคะ รู้แล้วว่า หนึ่งพันสี่ร้อยหกสิบสาม เนี่ยจะอยู่ระหว่าง หนึ่งพันสี่ร้อยหกสิบ กับ หนึ่งพันสี่ร้อยเจ็ดสิบ เราจะเลือกตอบฝั่งไหน เราก็ต้องไปดูที่หลักหน่วย หลักหน่วยของเราคือ สาม ในเมื่อเป็น สาม จำได้ไหมคะ หนึ่งถึงสาม จะต้องเลือกจำนวนเต็มสิบทางด้านน้อยกว่า ฉะนั้นค่าประมาณจำนวนเต็มสิบของ หนึ่งพันสี่ร้อยหกสิบสาม ก็คือ หนึ่งพันสี่ร้อยหกสิบ นั่นเอง เราจะเลือกฝั่งทางที่น้อยกว่านะคะ เพราะหลักหน่วยของเราเป็น สาม อ่า ได้ไหมคะ มาดูอีกสักตัวอย่างหนึ่งค่ะ สี่หมื่นห้าพันหนึ่งร้อยห้า ค่ะ สี่หมื่นห้าพันหนึ่งร้อยห้า สี่หมื่นห้าพันหนึ่งร้อยห้า เนี่ยอยู่ระหว่างจำนวนเต็มสิบใด อ่า ไปดูที่หลักหน่วยค่ะ เอ้ย ขอโทษค่ะ ไปดูที่หลักสิบค่ะ หลักสิบของเรานะคะ ตอนนี้คือศูนย์ค่ะ อ่า ศูนย์ ฉะนั้นก็เป็นศูนย์คงเดิม และหลักหน่วยของเราก็จะกลายเป็นศูนย์ด้วย ก็คือกลายเป็น สี่หมื่นห้าพันหนึ่งร้อย นั่นเอง นี่คือเริ่มต้นนะคะ อ่า แล้วอีกจำนวนหนึ่ง จำนวนเต็มสิบค่ะ ในเมื่อหลักสิบของเราเป็นศูนย์ ฉะนั้นถัดไปก็จะต้องเป็นสิบ ถูกไหมคะ สี่หมื่นห้าพันหนึ่งร้อยสิบ อ่า ตอนนี้เรารู้แล้วว่า สี่หมื่นห้าพันหนึ่งร้อยห้า เนี่ย จะอยู่ระหว่างจำนวนเต็มสิบ คือ สี่หมื่นห้าพันหนึ่งร้อย กับ สี่หมื่นห้าพันหนึ่งร้อยสิบ จากนั้นเราไปสังเกตที่อะไรคะ หลักหน่วยค่ะ ดูที่หลักหน่วยว่าเป็นจำนวนอะไรแล้วค่อยเลือกนะคะ อ่า ตอนนี้หลักหน่วยของเราคือ ห้า เมื่อไหร่ที่เป็นห้านะคะห้าถือว่าอยู่จุดกึ่งกลางแต่ข้อตกลงของเราก็คือถ้าเมื่อไหร่เป็นห้าถึงเก้าก็จะเลือกฝั่งที่อยู่ทางด้านมากกว่านะคะก็คือ สี่หมื่นห้าพันหนึ่งร้อยสิบ นั่นเองดังนั้นค่าประมาณเป็นจำนวนเต็มสิบของ สี่หมื่นห้าพันหนึ่งร้อยห้า ก็คือ สี่หมื่นห้าพันหนึ่งร้อยสิบ นั่นเองค่ะ พอจะได้ไหมคะทุกคน นักเรียนจะเห็นได้ว่าการที่เราหาค่าประมาณเป็นจำนวนเต็มสิบนะคะเราต้องดูก่อนว่าจำนวนนั้นเนี่ยอยู่ระหว่างจำนวนเต็มสิบใด จากนั้นให้เราไปสังเกตหลักหน่วยนะคะหลักหน่วย ว่า ถ้าเกิดหลักหน่วยของเราเนี่ยเป็นจำนวนหนึ่งถึงสี่เนี่ยเราก็จะเลือกจำนวนเต็มสิบทางด้านน้อยนะคะถ้าหลักหน่วยของเราเป็นห้าถึงเก้าก็จะเลือกจำนวนเต็มสิบทางด้านมากนะคะอ่านักเรียนจำดีนะคะ เรามาดูตัวอย่างต่อไปกันดีกว่าค่ะอ่านักเรียนลองมาฝึกกันนะคะจำนวนใดบ้างที่มีค่าประมาณจำนวนเต็มสิบเนี่ยเป็นหนึ่งร้อยแปดสิบคราวนี้จะถามกลับกันนะคะก็คือให้ค่าประมาณจำนวนเต็มสิบมาแล้วแต่อยากรู้ว่า มีจำนวนใดบ้างเนี่ยที่มีค่าประมาณเท่ากับหนึ่งร้อยแปดสิบนี่แหละอ่าลองมาดูกันค่ะจำนวนที่มีค่าประมาณ จำนวนเต็มสิบเป็นหนึ่งร้อยแปดสิบก็คือจำนวนตั้งแต่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าไปจนถึงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้าและหนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ดไปจนถึงหนึ่งร้อยแปดสิบสี่ดูนะคะอ่านักเรียนดูนะคะถ้าเรามาเช็คดูนะคะหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าเนี่ยเห็นไหมคะค่าประมาณจำนวนเต็มสิบของเขานะคะสังเกตที่เลข ห้านะคะหลักหน่วยเลขห้าฉะนั้นเมื่อเป็นเลขห้านะคะก็จะต้องเลือกค่าประมาณที่ทางด้านมากกว่านะคะก็คือหนึ่งร้อยแปดสิบนั่นเองนะคะอ่าซึ่งจะมีตัวเลขดังนี้นะคะอ่า ลองมาดูอีกสักจำนวนหนึ่งค่ะก็คือจำนวนใดบ้างที่มีค่าประมาณจำนวนเต็มสิบเป็นแปดร้อยห้าสิบอ่าแปดร้อยห้าสิบนะคะก็จะมีอะไรบ้างมีตั้งแต่แปดร้อยสี่สิบห้าไปจนถึงแปดร้อยสี่สิบเก้านะคะ แล้วก็แปดร้อยห้าสิบเอ็ดไปจนถึงแปดร้อยห้าสิบสี่นั่นเอง อ่ะเราลองมาเช็คดูนะคะแปดร้อยห้าสิบสี่นะคะมีค่าประมาณจำนวนเต็มสิบเนี่ยเป็นแปดร้อยห้าสิบจริงไหมเราก็ต้องมาดูค่ะแปดร้อยห้าสิบสี่เนี่ยอยู่ระหว่างจำนวนเต็มสิบใดก็คืออยู่ระหว่างแปดร้อยห้าสิบกับแปดร้อยหกสิบนั่นเองแต่หลักหน่วยเป็นเลขสี่ฉะนั้นเราก็เลยเลือกทางแปดร้อยห้าสิบถูกต้องไหมคะอ่านี่คือการถามกลับไปกลับมานะของจำนวนเต็มสิบนะคะอ่านักเรียนพอจะได้ไหมคะ อ่าเรามาดูตัวอย่างต่อไปกันบ้างนะคะ มาดูคำถามอีกรูปแบบหนึ่งค่ะกำหนดให้ สี่ร้อยหก จุดๆๆ เป็นจำนวนสามหลักนะคะ เราควรเติมเลขโดดใดลงในช่องว่างนะคะ ในหลักหน่วยนะคะ เพื่อให้จำนวนนี้มีค่าประมาณเต็มสิบเท่ากับ สี่ร้อยหกสิบ อ่า เราต้องทำให้เป็นค่าประมาณเต็มสิบเท่ากับ สี่ร้อยหกสิบ แต่เราควรเติมเลขอะไรลงไปในหลักหน่วยดี อ่า นักเรียนลองคิดดูนะคะ อ่าเฉลยนะคะ เราต้องเติม หนึ่ง สอง สาม หรือ สี่ ลงในช่องว่างหรือลงในหลักหน่วยนะคะ อ่า ทำไม เราลองมาดูกัน ถ้าเราเติมตัวเลขทั้งสี่ตัวนี้นะคะ อ่า จะได้เป็น สี่ร้อยหกสิบเอ็ด สี่ร้อยหกสิบสอง สี่ร้อยหกสิบสาม สี่ร้อยหกสิบสี่ อ่า เราลองมาเช็คกันดูนะคะ อ่า สี่ร้อยหกสิบสี่ ก็ได้ค่ะ สี่ร้อยหกสิบสี่ เนี่ยอยู่ระหว่างจำนวนเต็มสิบใด ก็คืออยู่ระหว่าง สี่ร้อยหกสิบ กับ สี่ร้อยเจ็ดสิบ นั่นเองแต่หลักหน่วยเป็น สี่ ดังนั้นเราจึงเลือกที่จะเป็นจำนวนเต็มสิบคือ สี่ร้อยหกสิบ นั่นเอง อ่า และในทางกลับกัน อ่า นักเรียนบอกว่าแล้วหนูทำไมเลือก แปด ไม่ได้ล่ะ สมมติอยากจะเลือก แปด ก็จะได้เป็น สี่ร้อยหกสิบแปด ถูกไหมคะ พอเป็น สี่ร้อยหกสิบแปด เนี่ย หลักหน่วยเป็น แปด ฉะนั้นเราต้องไปเลือกฝั่งมากกว่าอีกค่าประมาณจำนวนเต็มสิบจะกลายเป็น สี่ร้อยเจ็ดสิบ ทันที ซึ่งไม่ใช่สิ่งที่เขาต้องการให้เราหาถูกต้องไหมคะ อ่า ดังนั้นเราเติมได้แค่สี่จำนวนคือ หนึ่ง สอง สาม และ สี่ เท่านั้นนะคะ อ่า ต่อไปค่ะ มาดูอีกสักคำถามหนึ่งนะคะ กำหนดให้ค่ะ มีช่องว่างในหลักร้อย หลักสิบนะคะ แล้วก็หกในหลักหน่วย เป็นจำนวนสามหลักนะคะควรเติมเลขโดดใดลงในช่องว่างเพื่อให้จำนวนนี้มีค่าประมาณเต็มสิบเป็น แปดร้อย อ่า นักเรียนลองคิดดูค่ะเฉลยนะคะ เราต้องเติม เจ็ด กับ เก้า นั่นเอง คือ เจ็ด ในหลักร้อยและ เก้า ในหลักสิบค่ะ อ่า ทำไมต้องเป็นสองตัวเลขนี้ ดูกันนะคะ เมื่อเราเติม เจ็ด กับ เก้า จะได้เป็น เจ็ดร้อยเก้าสิบหก เจ็ดร้อยเก้าสิบหก นะคะ เมื่อทำให้เป็นค่าประมาณเต็มสิบนะคะ อ่า เราดูนะคะ ค่าประมาณเต็มสิบเนี่ย เราดูก่อน เจ็ดร้อยเก้าสิบหก อยู่ระหว่าง เจ็ดร้อยเก้าสิบ กับ แปดร้อย ถูกไหมคะทีนี้หลักหน่วยของเราคือ หก ฉะนั้นเราจะไปเลือกฝั่ง แปดร้อย ทันที อ่า ถูกไหมคะ อ่า ทีนี้ถ้าเราเลือกจำนวนอื่น อ่า อย่างเช่น นักเรียนบอกว่า นักเรียนจะเลือกแปดกับศูนย์อ่ะแปดกับศูนย์ดีกว่าดูนะคะแปดกับศูนย์ถ้านักเรียนเลือกแปดกับศูนย์มันจะได้เป็นแปดร้อยหกถูกไหมคะแปดร้อยหกซึ่งแปดร้อยหกเนี่ยค่าประมาณจำนวนเต็มสิบของเขาก็จะเป็นแปดร้อยสิบทันทีเกินแปดร้อยค่ะ เกินแปดร้อยถูกไหม อ่าถ้านักเรียนไปเลือก เจ็ดสิบแปดสมมตินะคะเจ็ดกับแปดจะได้เป็นเจ็ดร้อยแปดสิบหก เจ็ดร้อยแปดสิบหกค่าประมาณของเต็มสิบของเจ็ดร้อยแปดสิบหกก็จะกลายเป็นเจ็ดร้อยเก้าสิบทันทีก็จะไม่ได้แปดร้อยถูกไหมคะฉะนั้นมีแค่สองตัวเลขนี้เท่านั้นที่เติมแล้วจะได้จำนวนเต็มสิบเป็นแปดร้อยคือเจ็ดกับเก้าเท่านั้นค่ะนักเรียนพอจะได้ไหมคะ อ่าสำหรับวันนี้นะคะเราก็ได้เรียนรู้การหาค่าประมาณจำนวนเต็มสิบนะคะโดยพิจารณาจำนวนนั้นนะคะว่าอยู่ระหว่างจำนวนเต็มสิบใด และจำนวนนั้นอยู่ใกล้จำนวนเต็มสิบใดมากกว่าให้ประมาณเป็นจำนวนเต็มสิบนั้น หากจำนวนนั้นอยู่กึ่งกลางหรือลงท้ายหลักหน่วยเป็นเลขห้าค่ะระหว่างจำนวนเต็มสิบทั้งสองจำนวนเนี่ยให้เราเลือกนะคะ จำนวนเต็มสิบทางด้านมากกว่าหรือถ้าจำง่ายๆนะคะถ้าหลักหน่วยของเราเป็นเลขหนึ่งถึงสี่ให้เราเลือกค่าประมาณจำนวนเต็มสิบทางด้านน้อย ถ้าหลักหน่วยของเราเป็นห้าถึงเก้านั่นแสดงว่าเราต้องไปเลือกจำนวนเต็มสิบทางด้านมากกว่าเสมออ่าพอจะจำได้นะคะ วันนี้นะคะครูก็มีงานมอบหมายให้นักเรียนเช่นเคยค่ะให้นักเรียนนะคะทำแบบฝึกหัดที่ หนึ่งจุดหก นะคะในหนังสือแบบฝึกหัดหน้าที่สิบสามนะคะต่อจากครั้งที่แล้วนะคะหน้าที่สิบสามนะคะ อ่า เมื่อนักเรียนทำงานเสร็จเรียบร้อยแล้วเหมือนเดิมค่ะก็ถ่ายรูปนะคะแล้วก็ส่งงานมายังไลน์ส่วนตัวของครูทรายค่ะสำหรับวันนี้นะคะคุณครูต้องขอลาไปก่อนนะคะพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ